สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินจะมาตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับกับคุณแม่ตั้นนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของแม่ตั้นเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดนะครับ
แม่ตันสวัสดีครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังกันด้วย
หลายอย่างก็
โอ้
ครับเด้อ
ย
เลยบ่ได้มาที่แรกว่าสิมาอยู่
หนังที่หนังบ่งามเลยว่ะ
เจตัง ผู้เดียวก็เต็มแล้ว
นั่งเลยแม่
โทษเด้อ
นั่งเลยตามสบาย
ครับ
หนังสิ
จะบ่เมอย
จ๋าเนี่ยนะ
จ๋ามาเลยบัดนี้จ๋ามาเลย
จ๋า
เพิ่นจะเข้ากล้องนำ
บอกครับ
จ๋ามา
โอ้เห็นใหญ่
เพิ่นก็อยากเป็นดาราเนาะดาราเนาะ
เอาไปแต่ข้าวว่ามันมาเมื่อวานเนี่ย
หมานติ
เขาตรงๆเลยบอกแม่
หมานหมดตรงๆเลย
ครับ
มีตาย
40
อืม
ขึ้น40ก่อน
ผมไม่ได้มาเนาะก็เสียดายอยู่เมื่อวาน
ทำไมเพราะว่าชิมาเพราะว่าบ่มา
ครับแมนอยู่
มันบ่เพราะว่าโอ้ยสงสัยมันบ่ถึงเพิ่นหรือว่ามาซั่นดอก
บ่แม่นว่าสิมาอยู่ติดงานเมื่อวานนี่
ติดธุระนะครับไปหลายจุด
โอ
แม่นไป้ไล่หม่องก็เลยมาบ่ทัน
เมื่อวาน
โอ้
พาอันพี่น้องมาแต่สุรินทร์ที่แรกว่าสิมาหาแม่ฝนก็ตกพร้อมได้เมื่อวานนี่
เออตกพร้อมแหละ
นั่นแหล้ว
อืม
มันเลยบ่ฮอด
เออ
เพิ่นไปทางคุณเขาโง่ซ้ายโง่ขวาอยู่ก็เลยบ่ฮอดนะคะ
อืม อืม
เอาเป็นว่าใครอยากได้ตำลาวกับแม่ตั้นนะคะ วันนี้ทักทายมาเด้อพี่น้องค่ะ
เออ
ทักมาทักมา
ทำมาเลย อย่าเลยเลขเล่ากับมาเลย
ได้เลขเล่ากะ เอาให้แม่นบ่แม่
เอาใหายตัว
มามื้อนี้เฮาสิได้ตัวใดเลขเล่าบ่
เอาเลขเล่าตัว
นี่
เลขไงเลขไงมันจะเอาเป็นหยัง
ฮะ
เป็นไงจักมือยังอยู่สองสามสี่มือคนตัว
เอาเล่าซะก่อน
ลาไปก่อนเนาะ
ค่ะ เว้าตำลาวสู่ FC ฟังแหน่แม่
เลข
อืม
เลขสามตัวนี่หลายขนาดมื้อนี่
ค่ะ
อืม เพราะว่า มักอะนะก็เลย
ค่ะ
นี่ ตัวหนึ่งน่ะมักว่ามักอัน407นี่มัก
ค่ะ
อืม เพิ่นมาบอกคำนี้อะนะ อัน เพิ่นมาบอกว่า
ปูบอก
เพิ่นว่า
เอาเพิ่นบอกจังได
เพิ่นว่าชื่อแหละอันแก่แน่อัน ยังหักยังบ่ลูกหรอกว่ายังอันนั้นยังอันนอนอยู่
อืม
เพิ่นว่าอย่าลืม40เด้อ
เออ
เอาอันนี้มันเป็นเลขหยังเออมันเป็นเลขหยังบาดนี้ซั่นดอก
เอาเพิ่นบอกเจ้าติ เพิ่นบอกเจ้าซั่นบ่แม่
ก็เลยอันบ่แม่นก็เลยว่าห้วย ก็เลยว่ามันเป็นอย่างลาวตัวนี้ซั่นดอกอันเหมือนเมื่อวานนี่เด้คืนมื้อนั้นไหม
คืนก่อน
เออคืนก่อนน่ะไหมมันนี่จังมาเลขลาวเมื่อวานนี่
ก่อนเด็กเล่าสิออก
เออก่อนเลขลาวเออคือนั่นแหละ
คืนหนึ่ง เพิ่นมาว่าจังไดก่อน
เพิ่นว่าอย่าลืม40เด้อเพิ่นว่าเอ้ามันเลขหยังกันแน่วะอะไรวะ
อืม
มันเลขลาวบ่ซั่นดอกชื่อลาวบ่นำมันนี่บ่ลาวเลขลาวบ่
ปู่เจ้าที่เฮาน่ะบ่
อืม ก็เลยอันนั้นก็เลยเขียนไว้จดใส่มือไว้เลย
อืม
เพิ่นว่าจดใส่มือมันบ่ออกออกบอกก็ยาว่ะ เอาใส่มือนี่แหละมันยันลืมน่ะไหม
ที่แม่เขียนใส่มือเลย
ญาตินั่นนั่นยันเออผู้เฒ่ามันลืมเป็นน่ะเลย
ค่ะ
ก็เลยจดไว้
อย่าลืมเด้อ
เอออย่าลืมเด้อเพิ่นว่า
40หรือว่า04
40ก็กลับพร้อมเพิ่นว่าให้กลับพร้อม40 04
แสดงว่าปู่นี่บอกตรงๆ 40แต่ว่าเพิ่นบ่ได้บอกว่าเลขอีหยัง
ตรงๆ หือ
แต่ว่าแม่หากบอก FC ไปเป็นเลขตำลาว
เพราะว่าแต่บอกอัน243มาหั่นมันก็ออกลาวเด้
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่าบอกหาไดนั่นเป็นลาวเรือไงมันสิออกลาวเรือ อัน
แสดงว่าคันบอกเท่าใดเราต้องเอามาเสี่ยงลาวก่อน
เออมาซื้อลาวก่อน
จ้ะ
มันถือ
แม่นเด้เนาะแม่เนาะ
มันก็แม่นดีเด้
เอาเมื่อนั้นยังเข้าสามตัวเนาะ
โอ้ย อันนี้ก็สิเข้าสามตัวเด้มื้อนี้เชื่ออยู่
แน่ว่าแนวนั้น
นี่ ถ้าเบิ่งเด้อ
พี่น้อง
เลขสามตัวนั่น จดอยู่บ่ยังบ่ได้จด
เดี๋ยวฝากเว้าสู่ FC ฟังก่อนก็ได้เดี๋ยวเพิ่นสิมาจดอยู่
เออ โอ้ยอัน อยากได้สามตัวเด้ฉันบอกมันบาทแพงเนาะ
ค่ะ
บาทมันแพงอัน
บาทมันได้หลายอยู่
มันหลายๆน่ะนะเอออยากได้
เฮาก็อยาก มีทุนมีฮอนเนาะ
เออนั่นแหละเป็นจั่งซั้น
อยู่ไร่นากะค่ารถไถรถหยังจ่ายไปเบิดหลายแล้วค่าดำนาเนาะแม่เนาะ
โอ้ย หลาย จ้า อันนี้ก็ถือสามตัวใครแน่อยากได้สามตัวแต่
ค่ะ อีแม่ว่า
บัดนี้เพิ่นก็อัน
ค่ะ
บอกชีอันบัดนี้เพิ่นก็บอกตัวนี้แหละ
ค่ะ
นี่เพิ่นบอก
อืม
นี่นะ507
ค่ะ
เพิ่นบอก7อันนี้แม่ชอบไปซื้อดอกอันนี้406
ตัวใดก็507
406บัดนี้ก็
507กับ406บ่แม่
ยังสินั่นยังสิบอกอันสิไอบอกเลยบ่
บอกรถ
เพิ่นเลยนั่นยัง
บอกเลยเดี๋ยวจะให้เพิ่นจดเทื่อนึง
เออ
บอกไปเลย
อันเลขสามตัวน่ะมันสิมีสี่คู่ดิ
ค่ะ
เอาสี่คู่
มาแม่แอดมิน
เอาเลย
ว้ายสิไปลีลาหยังกระดอกกระเดี่ย
ว้าย สิบอก
FC สิให้นี่ ไม่พูดไม่บอกพูดอยู่นั่นแหละเอาวะ
อืม <laughs> อย่าฟ้าวเด้ออย่าฟ้าวหายเด้อ
FC แห่งหายว่าลีลาบ่บอกจักเทื่อ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆแม่ตั้นไม่ให้พลาดหรอกงวดนี้
โอ้ย อันบอกซ่ากระโทษผู้นี้ล่ะพี่น้องบ่เขียนจักเทื่อนี่เบิ่งเอา
เออ
นั่นเขียนลีลาอยู่หั่นล่ะ
เป็นไห้ตัวใดล่ะแม่
เพิ่นหายนี่เด้เลขสามตัวค่ะ507
ค่ะ
โอ้ให้ตัดเอาบ่แม่
อืม
อันนี้รัฐบาลลาวบ่ลาว
เออลาวอันนี้
โอ้ตำลาวเนาะเอา
ลาวนี่อันนี้
ครับ
ยังบ่ไทยน่ะยังบ่เลย
เอา
ครับ
เอาลาวก่อนมื้ออื่นนี่มันออก
ครับ
เอาไว้ไว้ได้ไว้ไว้นี่
เออเอาไว้ให้มันได้อันทุ่มใจ
ให้มันได้ทึนได้ฮ้อนซะก่อนเนาะ
รัฐบาลไทยเฮาแน่
โอ้
จ้ะ
ให้ลาวไปย่าวไปฮอดรัฐบาลไทย เอาทุนไป
อืม
ต่อรัฐบาลไทยเนาะ
อืม
ตำเล่าตำเล่า
ตำลาวตำลาวมันนี่ตำลาวก็เป็นตันนี่แหละ
เอาลาว
อ่ะตำลาว
เพราะว่า เมื่อวานนี่เพิ่นบอก FC ไปนะ04 โอ
อืม
โมแม่
40ปูมาบอก
อืม
ตรงๆเลยตัวเนี่ย
เพิ่นว่าอย่าลืมเด้อ40อันแจ้งอันแจ้งแล้วเขา เสดิร์ดก็
เสด็จขึ้นเลย
ลุกนึงเขาแจ้งแหละ
ค่ะ
มื้อนี้แหละเพิ่นบอกตัวใดก็แม่
แจ้ง อันนี้นะอันนี้นั่น 0โอ้แม่น507
507เพิ่นบอกสามตัวนี่
อืม
เพิ่นบอกแค่นี้แม่นบ่
บ่ยังมีเขียนไว้
บ่ครับ เอา
เขียนก่อน FC แอดมินเอ่ย
เออเขียนเขียน
507
อย่าลืมความอ่ะ <laughs> อย่าลืมความฟัง
<laughs> นึกว่าเพิ่นให้หน่อยๆแคนๆนี่แหละ
ฟังสะก่อน
อืม บริกา506ไหลลงมาเลยว่ะนี่
ครับจักสุดเนี่ยเพิ่นให้
ฮะ
จักสุดเพิ่นให้สามตัวนี่507 506
อืมแล้วก็มา407 406แม่ก็ลัดหน้าลัดหลังตี
อีหยังอีกบัดนี้ อืม อืม ครับ
โว้หามันบ่ถึงตัวนี้เฮ็ดจังไดก็
ถามบ่แม่
ลัดไว้
รัดไว้บ่
ให้ก็ยา
หายกะยาต้องถามต้องดักไว้แม่นบ่
อืม อืม น้อยดักไว้เลย
เออ อันนี้ล่ะก็เลยอยากนักกีฬาแรก
<laughs>
มาจากดักหน้าดักหลังขึ้นแต้มลงแต้มเนาะแม่
อืม
โอ้ย
มันก็ต้องฉลาดตัว
อืม
แม่นบ่แม่
โอ้ยก็จังซั่นล่ะ
แสดงว่าสามตัว เพิ่นให้สี่ชุดนี่เนาะ
อืม
507 506 407 406
อืม
ถูกต้องเลยเนาะแม่เนาะ
อืมถูกต้องติ
ถูกต้องเลย
บ่สัตว์กระถาเบิ่งคลิปเอาเด้อพี่น้องผู้ใดว่าบ่สัตว์
บัดนี้ก็06
สองตัวบ่ครับ
อืม06แล้วจะเริ่มเพิ่นสิอันนั้น
ครับ
เอาเพิ่นไปตัดลิ้นโลด06 07
อืม จะมีสอง
แล้วก็ 04 03 02หมดเลย
06 07
หมดเลยก็ชื่อสิแล้วเมื่อวานนี่10โตซื้อเมื่อวานนี่
ซื้อ10โต
วานนี่
06 07 0ยังอีก 04บ่ครับ
ก็ต้องถึกแล้วเนาะ
เออ04ก็มี
04กับ0ยัง
04เอาถึงศูนย์ใดแหละ
04ครับ
ถึง04ก็อันนี้ก็ศูนย์นั่น แล้วก็07อันละบ่
07อะไรครับ
โอ้04มันแล้วก็มาอัน03 02เท่านี้ตัว มันก็หมดเลย
03 02
ถึงนี่
แสดงว่าเน้นๆศูนย์ตัวนี้
อืมเน้นศูนย์เลยเน้นศูนย์งวด
ครับ
จะได้ศูนย์ก็มาติแม่
นี้ อืม
อ่ะ
จังได้ศูนย์ก็มานะคะ
แต่ละสามโตมันยังมาเลยอัน
ค่ะ
ครับ
ศูนย์นั่นเมื่อวานนี่มักศูนย์แห้งขนาดเด้อเมื่อวานนี่
04ก็มาอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออ
แม่
เออ04อันเอาโลดมันเคยย่ำมันดิ
อืมครับ
เออมันออกอันออกสองข้างคนเด้ออัน เทื่ออัน43นั่น
ค่ะ
นั่นแหละ
อ่ะเป็นวันที่31นะครับ
อืม
พุธที่31กรกฎาคม2567นะครับ
อืม
อ่ะก็ถือว่าบ่หลายชุดนะครับเนาะ
ID ไลน์เบอร์โทรได้เด้อ
ครับ
มาเท่านี้แหละ
ID Line นะครับ ID Line ของเจ๊ตังนะครับ
ใครอยากได้ตัวเลขก้อนกะ add เข้าไปในไลน์เด้อพี่น้องเด้อ
I
<laughs> ใจเย็นๆพี่น้อง ใครเข้ามาก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะคะ
เอาชุด3ตัวเนี่ยแม่ตั้นแถววงกลมชุดไหนมากๆที่สุด
อืม
ชุด3ตัวให้วงกลมชุดไหน
เดี๋ยวเออเดี๋ยว
คัดมาให้ FC นะครับ
นี่มักตัวนี้ตัวสุดท้ายนี่
ตัวใดตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายนี่แหละกับตัวอัน เทิงน่ะ
ตัวอย่าง5
507แล้วกับอัน 406
06 อ๋อ
วงเลย
ครับ507กับ406
อืม
แสดงว่า2ตัวก็จะเป็น07 กับ06นะครับอ่ะ
อืม
ติดโตนินนะครับสำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับอ่ะแม่ช่วย FC เบิ้งอ่ะเต็มสูตรเดี๋ยวบาทเนี่ย เอา
บ่ายเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้บ่ายสองมันเลิกนั่น บ่ายสอง
เพิ่นมาให้แบบนี้เนาะแม่เนาะ
ก็สำหรับแนวทางอ่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางของตำลาวของแม่ตั้นนะคะ ถ้าใครรับชมแล้วไม่ชัดนะคะฝากติดตามในคลิปได้เลยนะคะ
ท่านผู้ชมสรุปตัวเลขของคุณแม่ตั้นนะครับแม่ตั้นตำลาวนะครับ ตำลาวในวันที่31นะครับ31กรกฎาคม2567นะครับ สำหรับคนทุนน้อยนะครับแม่ตันเพิ่นวงกลมให้จะมี507กับ406นะครับ สำหรับแนวทาง2ตัวจะมี06และ07นะครับ ตำลาวแสบๆกับแม่ตันน้ำกันเด้อครับเด้อในวันที่31กรกฎาคม2567นะครับ อยากมารอลุ้นกันนะครับ งวดที่ผ่านมาแม่ตันให้04นะครับ0440ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ สำหรับตำลาวแม่ตั้นนะครับสวัสดีครับ